เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2559 พลโทวิชัยแชจหอแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกซักซ้อมทดสอบแผนป้องกันประเทศและการปฏิบัติการพื้นที่ส่วนหลังประจำปี 2559 ของกองทัพภาคที่ 2 เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของผู้บังคับหน่วยและฝ่ายอำนวยการในการควบคุมและอำนวยการยุทธต่อหน่วยต่างๆได้มีประสบการณ์และเกิดความคุ้นเคยในการปฏิบัติงานร่วมกัน ตามแผนป้องกันประเทศด้านตะวันออกของกองทัพภาคที่ 2 ภายใต้ระบบควบคุมบังคับบัญชาที่มีอยู่ในสถานการณ์ปกติและสถานการณ์สงครามโดยมีกำลังพลของหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 2 หน่วยนอกกองทัพภาคที่ 2 และส่วนราชการพลเรือนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมการฝึกในครั้งนี้ด้วยณ ลานหน้าสโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาประสิทธิ์บึกสันเทียจากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 2 รายงาน